สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 12 มีนาคม 2563 ครับ วันนี้ณัฐแทรกเตอร์ครับก็มารีวิวนะครับ ขายอุปกรณ์นะครับ พวกทำไร่นะครับ ก็จะเป็นประเภทยกร่องนะครับ แล้วก็ขุดมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปอเสรีโชคชัยใบ 22 นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 15,500 นะครับ ตัวนี้เตรียมจัดส่งลูกค้าที่อำเภอหนองแสงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ความกว้างของเขานะครับ จะอยู่ที่เมตร 55นะครับ ก็ใส่รถ 30 แรงถึง 40 แรงได้เนาะ ถ้าลูกค้าจะไปใส่ 47 ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ 47 4750 ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นโครงเล็กนะครับ ความกว้างของร่องมันก็จะเล็กหน่อยนะครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดูนู่นนะครับ ของเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ ผานยกร่องพอฝนตกปุ๊บ ก็ลูกค้าดูคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าซื้อตอนฝนตกมากเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตอนฝนตกปุ๊บ หมดร้านทันทีนะครับ เพราะนี่ก็เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ ก็มีมาแค่นี้ครับ อย่างละ 5 ตัว 10 ตัวเองนะครับพอสั่งมาโรงงานก็ทำผลิตไม่ทันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ของปอเสรีโชคชัยนะครับ ก็จะเป็นงานที่ละเอียดมากนะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับ โครงนะครับ โครงตัวนี้อยู่ที่เมตร 80ครับ เมตร 80นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่พวก 47 นะครับ 4750 นะครับ พวก 45 นะครับ ลูกปืนใหญ่นะครับ ดูลูกปืนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 17,500 ครับ 17,500 นะครับ รวมจัดสินค้าทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ไปกลับ 200 กิโลเมตรแรกนะครับ ตรงนี้จัดส่งให้นะครับ ส่วนผานขุดมันก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับ อยู่ที่ราคา 12,500 นะครับ 12,500 นะครับ แบบตอร์ปิโดเนาะ ออกข้างเดียวก็ได้ หรือว่าปรับออกสองข้างก็ได้ครับ อยู่ที่ 12,500 นะครับ นี่จะเป็นชุดทำไร่นะครับ พอฝนตกนะครับ ลูกค้าหาเพียบเลยนะครับ ทางนี้นะครับ ทางแถววังสามหมอนะครับ หรือว่าลูกค้าไม่มั่นใจนะครับ ก็มาดูสินค้าที่หน้าร้านได้นะครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ยังไม่ได้เรียงโชว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผานพรวนนะครับ ของปอเสรีโชคชัยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ 22 นะครับ เป็นผาน 5 นะครับ เป็นผาน 5 นะฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 26,500 นะครับ ส่วนผานใบ 24 ก็จะอยู่ที่ 33,500 นะครับ 33,500 นะครับ ก็มาเดินมาดูอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวขายอุปกรณ์กันบ้างนะครับ เนี่ยครับผานขุดมันที่ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งโชว์เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ 22 ใบ 24 บ้างครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ พร้อมจัดส่งครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็ยกหูได้เลยครับ 091 ครับ 861 1191 ครับ 0918611191 นะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ขอบคุณครับ